นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
เออ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทาสันติทะสตาปรชาคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กัมมุนา วตฺตตีโลโก ติอีณบัดนี้ จักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในกัมมกถา ว่าด้วยเรื่องกรรม เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีอนุโมทนากุศลบุญญาราศี ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล อยู่ณสถานที่แห่งนี้ โดยสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ในวันนี้ เราท่านทั้งหลาย ก็ได้มาร่วมกันประชุมอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ก็เนื่องด้วยปารภบุญกุศล ปรารถนาผลคือความสุข จึงฉุกคิดพากันมาให้ทาน รักษาศีลและเจริญภาวนา เป็นการมาสร้างกรรมดีหลีกหนีกรรมชั่ว ซึ่งเมื่อพูดถึงคำว่ากรรมแล้ว หลายคนหลายท่านก็อาจจะยังเข้าใจผิด คิดว่ากรรมนี่คือการทำชั่วหรือผลชั่วเพียงอย่างเดียว แต่เมื่อเอาหลักธรรมมาวินิจฉัยจริงๆแล้ว คำว่ากรรมนี้แปลว่าการกระทำ คือเป็นคำกลางๆจะดีก็ได้จะชั่วก็ได้ อาตมาภาพจะลองยกข้อความในพระสูตรสูตรหนึ่งที่ชื่อว่าวาเสฏฐสูตรมาพูดสักนิด ในพระสูตรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า บุคคลจะเป็นชาวนาก็เพราะกรรม จะเป็นโจรก็เพราะกรรม เป็นกษัตริย์เป็นปุโรหิตก็เพราะกรรม จะเป็นนั่นเป็นนี่ก็เพราะกรรม ทีนี้พอเราฟังแบบผิวเผินนี่เราอาจจะคิดว่า บุคคลนั้นเป็นโจรเพราะกรรมนี่ เราอาจจะคิดว่าสงสัยชาติที่แล้วเขาเคยได้ทำบาปอะไรไว้หรือเปล่า ชาตินี้เขาจึงต้องเกิดมาเป็นโจร แต่พอไปดูในพระสูตรจริงๆนี่ พระพุทธองค์ได้ตรัสอธิบายเรื่องนี้ไว้ด้วยพระองค์เองเลยว่า บุคคลที่เกิดมาเป็นชาวนาเพราะกรรมนั้น หมายถึงว่า ก็บุคคลนี้เขาดำนาเขาหว่านข้าวเขาไถนาเขาจึงเป็นชาวนา อีกคนหนึ่งไม่ทำการทำงาน ไปลักเล็กขโมยน้อยตัดช่องย่องเบาเขาเขาก็เป็นโจรเพราะกรรม คือเป็นเพราะการกระทำของเขานั่นแหละที่ทำให้เขาเป็นโจร นี่ถ้าเรามองอย่างนี้นี่เราจะเห็นว่า ความจริงแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้านี่ ตรัสมุ่งหมายเอากรรมในปัจจุบันคือการกระทำในปัจจุบันนี่เป็นหลัก ทีนี้พอเรามองเห็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้องมา ดูกันว่า กรรมนี่มีอยู่สามอย่าง แบ่งโดยประเภทออกเป็น กรรมทางกายเรียกว่า กายกรรม ถ้าทำแสดงออกทางวาจาก็เรียกว่าวจีกรรม ถ้าแสดงออกทางใจคือ ความคิดจิตใจปรุงแต่งไปต่างๆนานานี่เขาก็เรียกว่า มโนกรรม ทีนี้กรรมทั้งสามอย่างนี้นี่ ถ้าแบ่งโดยคุณภาพ ออกก็มีสองประการ ก็คือถ้าเป็นกรรมดี คือการกระทำให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ ไม่เดือดร้อนตนเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นเนี่ยเขาเรียกว่ากุศลกรรม อีกอย่างหนึ่งก็คือกรรมชั่ว กรรมชั่วก็คือสิ่งที่กระทำแล้วเดือดร้อนผู้อื่นเดือดร้อนตนเองเรียกว่าอกุศลกรรม กรรมดีและกรรมชั่วทั้งสองอย่างนี้เนี่ย ให้ผลแก่ผู้ปฏิบัติไม่เหมือนกัน กรรมดีจะส่งผลให้กับผู้ปฏิบัตินี่มีความสุขกายสบายใจ ส่วนกรรมชั่วก็ตรงกันข้ามคือนำพาให้ผู้ปฏิบัตินี่ไปถึงความหายนะ กรรมดีและกรรมชั่วทั้งสองอย่างนี้ ใครทำเข้าแล้วนี่ก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆไป ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกเลี่ยงไปได้ อย่าคิดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป เพราะว่าทำดีมันก็ต้องได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว สมดังบทประพันธ์ที่หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมท่านได้แต่งเอาไว้ว่า ทำดีได้ดีนั้นมีแน่ ทำชั่วแต่ได้ดีมีที่ไหน ที่ทำชั่วเห็นดีอยู่จงรู้ไว้ มันเหมือนไฟใต้ถ่านไม่นานร้อน คือทำดีก็ต้องได้ดี แค่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง ทีนี้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสไว้ในอภิณหปัจจเวกขณสูตรว่า กัมมัสสโกมหิกัมมัทายาโทเป็นต้น แปลว่าเรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล ไม่ว่าจะทำกรรมอะไรไว้จะเป็นบุญหรือเป็นบาปเนี่ย ก็ต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ไม่มีใครที่จะสามารถต้านทานหรือว่าจะแก้กรรมให้กันและกันได้ เหมือนกับที่วัดที่อาตมภาพอยู่เนี่ย มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง แกไม่ค่อยจะทำบุญสุนทรทานเท่าไหร่ แต่ทีนี้เมื่อถึงเวลาใกล้จะตายเนี่ย ญาติพี่น้องของคนป่วยเนี่ย มานิมนต์พระบอกว่าหลวงพี่ นิมนต์ไปสวดตัดกรรมให้โยมหน่อย อาตมาอาตมาภาพก็มานั่งคิดว่า คนเรานี่จะสามารถตัดกรรมให้กันได้ไหม ขนาดแต่ตัวอาตมาเองนี่ก็ยังเที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงพยาบาลอยู่นะ จะไปสวดตัดกรรมให้คนอื่นนี่เห็นว่าน่าจะไม่ใช่วิสัย ไอ้จริงๆการตัดกรรมนี่ พาพระไปสวดนี่น่าจะเรียกว่าเป็นการนำทาง คือนำให้เขาพบกับสิ่งดีๆก่อนตาย เป็นการยกระดับจิตของเขา ให้เขาได้เห็นพระสงฆ์เอาพระสงฆ์เป็นทัศนานุตริยะ จะได้ยกระดับจิตใจขึ้น จะได้ไปสู่สุคติ แต่ทีนี้เนี่ย เราทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลของกรรม เหมือนกับนิทานที่เคยได้เล่าไปนั่นแหละว่านายโกกะน่ะที่เอาหมาไปกัดพระแล้วพอพระกระโดดอยู่บนต้นไม้เนี่ยจีวรหล่นมาใส่นายโกกะคลุมแล้วโดนหมาตัวเองกัดตายเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะกรรมของเขา กรรมก็คือการกระทำนั่นแหละ ถ้าวันนั้นนายโกกะไม่เลือกที่จะไปเบียดเบียนพระ เจอพระแล้วต่างคนต่างไป เขาก็คงไม่ได้รับผลกรรมคือการกระทำที่เขาทำ เพราะฉะนั้นแล้ว เราทั้งหลายทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น สมดังบาลีที่อาตมภาพยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทในเบื้องต้นนั้นว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มารู้ว่า เราทำกรรมอะไรไว้ก็จะได้รับกรรมนั้นก็สมควรเป็นอย่างยิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะสั่งสมแต่คุณงามความดีเอาไว้เพื่อที่ว่าเมื่อถึงเวลา จะล่วงลับตายจากไปจะได้ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจแม้แต่ตอนมีชีวิตอยู่ก็จะได้ไม่ต้องทุกอกทุกใจมีความสุข สั่งสมคุณงามความดีไว้ด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนานี่แหละ จึงจะเป็น กรรมที่ดีอุดหนุนให้เราสืบต่อไป ดังที่ได้พรรณนามา เทศนาปริโยสาเน ท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ขอพระพุทธบันดาลให้มีชัย พระธรรมนำอำไพเพลิดเพล้ว พระสงฆ์นำห่างไกลปรปักษ์ รวมคุณรัตนแก้วเลิศล้ำอวยพร รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในกัมมกถามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ แม่ หลวงพี่มหาเจษฎานี่โชคดีเหลือเกิน
ปออะไร
เพราะ
ปออะไร
ปทหกครับ
ปอตหก
ปริญญาธรรมหกประโยคด้วย
โอ้ไม่ธรรมดา
คนบุรีรัมย์นี่พูด
ใช่
รอเรือชัดนะ ชัดมากเลย หลวงพ่อรวมท่าน ติ่งแค่เรื่องอาระหะโตเท่านั้นเอง ว่าดี ที่ว่าโชคดีคือมีหลวงพ่อ ประธานองค์การเผยแผ่ มาฟังกันนี้พอดีเลย